สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ ORINAL Channel วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกมแต่งหน้าและ cast เกมแต่งหน้า เดี๋ยวลองเราไปดูกันที่ตาก่อน โหลูกตา <laughs> เอาไหนดี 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 เอาไหนดีฮะ โอ้อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work ไม่ work ครับไม่ work อันนี้ดีกว่า ไหนดูหน้าตาต้องหล่อเราเป็นพิเศษ นี่ทรงหู แล้วก็ผมดีกว่า นี่ไงจมูก เหมือนโน้ตอุดมอะ เดี๋ยวดูปาก ปากต้องเทพๆหน่อยครับ เดี๋ยวดูอันนี้อ๋อชุดเสื้อผ้านี้ เอาไหนดีนู่น นี่ดีกว่า คิ้ว หนาเป็นตาโป่ง <laughs> อันนี้แล้วกันคิ้วโหดหน่อย หูหนวดสมสมรุษ โอ้ ตุ๊กตา ใส่แว่นดำอะสวยอะ เดี๋ยวหนวดโถ สวยอะโหเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ เราเริ่มจากตบก่อนเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบ ผมสับปะรดที่เฮียก็ไม่รู้ผม มันบอกว่าอยากกินติ่มซำอะ ดูปากดูปาก ดูปากอะ มันพูดอะไรกันไม่รู้ บนไลบนไลบนอะไรบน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 เนาะบนบนอะไรบนไรบนไรนี่ นี่นี่ บนนะบนบน นี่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  มันบอกคือเฮียเฮียเฮีย เฮ้ย นี่ฮะอุ้ยลูกตาผมอุ้ยลูกตาผมอุ้ยลูกตาผม ไหนลองอันนี้สิ งานเข้าแล้วก็ จะเป็นโฉม ไฟมอดนะไฟมอด นี่ฟงรุดฟงสมรุดฟงสมรุดรุด โอ้รัว ตึงตึงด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 ึง บนเนาะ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 บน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  อุ๊ย ฮะเฮีย <laughs> อมสมอมสมสม ก่อนจากลาเดี๋ยวผมขอราดน้ำมันก่อน ก่อนจะลากันไป สบายดีนะน้อง พี่ลาไปเท่านี้แหละ บ๊ายบาย นะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กด love sub กดแชร์ ถ้าใครคิดว่าแน่กด subscribe นะครับ